ค่ะนี่ก็เป็นเสียงหนังสือในเล่มของการอุทิศส่วนกุศล โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะคะ สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 10 เรื่องคำอุทิศส่วนกุศล สำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็น คำอุทิศส่วนกุศล ของหลวงพ่อที่ได้ใช้กันต่อๆมานะคะ ก็เดี๋ยวจะ ทำเป็นรูปขึ้นไว้ให้นะคะ ก็ สามารถที่จะนำไปใช้ในการอุทิศส่วนกุศลหลังจากที่เราทำบุญไปแล้วได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปภาพไว้ให้นะคะ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าที่จะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด จบตอน คำอุทิศส่วนกุศล ไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ